กับสวัสดีปะลุง แม่ต้าเข้าครัวปะลุง
สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุขนแม่ต้าข้าวคั่วตำหมักถั่วปีพี่น้อง กินกับผักขะแยงยุบมานี่ ใส่ตอนมันก็พี่น้อง ตำหมักถั่วปี ใส่ตอนปลาแดกแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อสุขุสุขคน มากินนำกันเด้อ แม่ต้าลงเก็บ แต่เช้าๆ ไปสบายแน่ อย่าไปฝากเอื้อยฝากแม่น้องเทนเลย เป็นหนังมาเลยพี่น้อย แม่นได้ปิ้งเขียดยุบแห้งขักพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขียดนี่ยังบ่มีเลย ถ้ามาอยู่หัวเด้อเขาบ่ลงเยื่องหัวมันจะสิมีเขียด จักมือก็สิชวนพระตาลงจับจับมันหัว มีเขียดหัว
อืม
ตักเลยพี่น้องป้าเป็นหนักจะเจือดแล้วพี่น้อง อืม
เขาก็แย่งเหี่ยวเอาบอก
ตำถั่วปี มา บาดพี่น้อง ตำหมักถั่วปีกินกับปิ่งปลาดุกนาปลาดุกนากับตัวเดียว กับแกงไก่ใส่ปีแต่เมื่อคืนน้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อสุขุสุคนมากินนำกันเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆตำถั่วปีกินกับปิ่งปลาดุก
สวัสดีป่าลุง
กินข้าวเช้า
กินข้าวเด้อป่าลุงเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
ไอ้กินเนี่ยอย่าหาป้อนผู้นั้นผู้นี้
ตาก็หากันมาแต่วัดใส่บาตรมาในวันพระใหญ่
ฮะ ว้าว
วันพระใหญ่มาใส่บาตร
กินละ พ่อกินละ
ไอ้ทำ ตันดอน นั่งลงลูก กินยังนี่ลูก
นางเชือกขาอ่อน
ฮะ
นางมัน
ป้อนนมเขา เนาะ ไปกินข้าวกับขนม
ไปไหน
เนาะ นี่ไม่สิป้อนกับปิ้งปลาไปกินบ่ ฮะ เออนั่งลง นี่นี่นี่ นั่งลงนี่นี่นี่ปิ้งปลา เออเอาขนมกัน ปงมันนั่นแล้วปงมันนี่ยัง
อืม
นั่งลงนั่งลง นี่นี่ปิ้งปลานะแม่ บายบายบาย ปงไว้ปงไว้ นี่นี่ ปงไว้ให้แม่กิน
ดังหักเอ้ย
อ่าเลย ซื้อซื้อ อย่าพามันยำทุกคน กินแล้ว
โอ้โห
งัว ลืมผูกงัวบ่
ง่วงนอนมันจะหงายหลบสิ
อืม ถือถือถือไว้ถือ เอา
อืม
ยำ
ลายลายเหรอ เอามาหน่อยลายลาย
อืม ถือไว้ ยำยำยำก่อน ยำแรกๆก่อนจะกิน
นั่นนะที่มัน ไม่เฮีย
อืม อืม
มาแล้ว
ไปผูกงัว
ผูกงัวเจ้าจะไปผูกโซ่ โซ่เด้อ
ผูกบ่ ผูกโซ่บ่ อืม อืม ผูก
ไม่ใช่โทษใครหรอก อืมผม อืม
ไปผูก
ไผก็เอาแซ่ๆเดี๋ยวเขาสิมัดให้แล้วคนบ่มาพบตาย
แล้วมันตกลงมาเข้ามาเข้าไป
อ่ะ ลงกับ อืมอืม
โอ้
สอง
ที่คาคอเด้อ
อืม
ข้าข้อมาโศกบ่ หืม
อย่าพามุมยำตัวนั้นก็มันจะทักเขา
กินไปก่อน
ไปกินกินเฉย
ไปแม่เขา กับกับ
ไปไหน หืม เอาหยัง เอาหยัง เอาไปสอน
เดี๋ยวเขาเหี่ย เขาแมว
บ่มันเขาแม่ เขามาเอง
กินขนม
อย่าเล่นนะเว้ย
กินขนมมันบ่อยากเนาะ
อืม กินกับขนม
ลงให้มันมือตั้มบ่พกมา
จงหน่อยกินขนมกับข้าวบ่
เอามือขึ้นมาบ่ทัน
มันแซ่บนะไปซื้อมาให้มันนะ อ้าวลืมคือเพาะถุงยา <laughs> เนาะเอ้ย กินขนมกับข้าวนะ อืม มันกินขนม อันนี้กินอันนี้กินนะ นี่ นี่
ขายยังตำถั่ว
ย้ำย้ำย้ำ
หยัง กินนมบ่
อืมแซ่บแซ่บเลย
จุกหากับนมบ่ อืม อืมกินนมกับข้าว
เราก็ใส่กรอบมันหอมหอมฮะ แบบเดือดสวงมือเขา
โอ้ยอย่าพาเอาใส่มันสิฆ่าคอ หยุดก่อนมันสิฆ่าคอ มันสิฆ่าคออย่าพาเอาใส่เลยก่อน เออ อืมพวกกินบ่ หยุด เต็มปากมันสิคาคออย่าพอใส่ป้องไว้ก่อน ย้ำย้ำ
แม่เอาลงไปผูกใช่
หน้าไปต่อ
ย้ำ
อิ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆตำหมักถั่วปีกินกับปลาดุกปิ้งปลาดุกนา
เอออย่าพาใส่มันสิคาคอ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
สำหรับคลิปนี้แม่ต้าลาเลยเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง
ยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวาน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาร่วมชมหลายๆเด้อพี่น้องสบายด
ยิ้มหวานด้วย จะได้ยิ้มหวานน่ะ บอกจะได้ยิ้มหวานีน่ะ